แม่และลูกก็ต้อง
ครับผมสวัสดีครับ พอกับเม้งแดง Channel คือเก่าครับ ยามมื้อแลงครับผม พาพี่น้องมาขุดมันสาคู ในหน้าเจ้าของครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก <laughs> เสียนมันครับผม
สวัสดีค่ะ คุณมันสาคูน้ำกันค่ะ แม่เพิ่นปลูกไว้เนาะจ้ะอยู่หน้าจ้ะ
นี่ครับ
นี่หัวมันเป็นจังซี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจับหัวหนูอยาหูนี่
วิ
เนี่ยหัวเพิ่น
นี่ครับผมสาคูเอ้ยซับหัวได้ลูก
ซับแล้วลูกอย่าพึ่ง
แม่มือไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้แม่ขุดก่อน
หัวเพิ่น ไอ้สาคูขาวเนาะ
อืม
นี่หัวเพิ่น
แม่แม่อีแล้วอีนี่
ตัวปวน
ตัวปวนนี่
นี่ครับผม
หัว งามแฮง
หัวงามครับ
กำลังอันนี้แล้วนั่นเป็นหวีเลยนี่คือ
แม่น้อยอีกกัน
ระวังเสียมด้วยลูก
อีกก่อนเด้ออ่า
เดี๋ยว หัวขาวงามเลยไก่
อืม
นี่เป็นหวีเลย
อืม หัวใหญ่นะครับ ต้มแสบหากินยากครับผม
หาอย่างแห้ง
เอาลุยเลยบาดนี้
แม่แม่มันโผล่ออกมาจูโดอยู่นี่
โพโจโด ลองซับถือหัวมันได้ลูกมันสิหยา
เนาะมันคือยังไงอ่ะ
หยากินบ่ได้แล้วเนาะ ดึงออกมา
เออได้แล้ว
เออ
เอาแม่เอาแม่
ครับผม
รู้เลยว่าไอ้เนี้ยมันอยู่ถูกที่เลยหนูมองไปอ่ะไอ้เนี้ยมันโผล่จูโดอยู่ แล้วก็มองไปมันมันคือมัน มันเป็น
เมียนบ่เนาะบัดนี้ ซับหัวมุนหมดแล้ววะ อืมโอ้หัวงามๆครับ
หัวงามแห้ง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างพ่อแม่พี่น้อง
ขาวๆงามๆเลย
ได้ได้บ่นั่น
บ่ได้เลยมันมีไอ้ขาวๆอยู่ข้างในน่ะ มันรู้สึกว่ามันมีอ่ะ เดี๋ยวไปหาหมอกดูนี่ก่อน
นี่หัวเป็น
หัวเป็นหวีเลยครับ
พ่อเงาเลย
เอ้า พอแล้วบ่ พอยังครับ
พอแล้วค่ะ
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 พอแล้วค่ะของแท้
รู้เจอมันคือยังบูจูโดลูกกับคุดไปคุดมา
อืม
มัน เอ๊ะ วิอันนี้อยากเนี่ย
นี่มันมันครับ มืออาชีพ เอางัดมาเบิ้งงัดมาเบิ้ง
ดึง
ดึง
ฮึบ
มีบ่ ตอนนี้มีบ่ค่อยออก
บ่ค่อยเป็นหัว ต้นใด
อืม
หัวใหญ่หัวเดียว
หัวใหญ่ เอา เอาออกให้หมดเลย ค่อยปลูกไหม แม่นบ่น้อนี่แม่นบ่น้อ
มันไม่ใช่ออกมาใส่แรงว่า
แม่นบ่ล่ะหัวหน้า
ไม่คิดว่าแม่น
ซับหัวมุนหมดแล้วบ่นั่น
ไม่ใช่ มันยังไม่ฮอดถึงไง คุณบ้า
ใส่เบิ่ง
เก็บเพาะเบิ่ง
โอ้ ของแท้ของแท้
มาด้วยแก
โว้ยมันซับ
ชาวมือแม่ได้นั่น ให้แม่ขุดก่อนลูก ให้แม่ขุดก่อน
นั้นมันซับแม่
ให้แม่ขุดก่อนซับหัว เอาดึงขึ้น
อืม
เอามาโซ่บ้างลูก ไหน โอ้หัวใหญ่ๆครับ
ไปขุดเอาคือมันเลย
นี่มันแกน ถอนบ่ขึ้น
ของโบราณ
หัวมันใหญ่เนาะ
หากินยาก อืม
บ่ค่อยมีคนปูแล้วครับแบบนี้ครับแถวบ้าน
เขาบ่นิยมกัน
ติดแขวบ่เขาบ่ค่อยกิน เสียบไปยังนี่
ดึงละ หัวงามแฮง
แม่แม่คิดว่านู้นจะได้ตาเป็นครึ่งหัวบ่
เดี๋ยว
อืม ขุดลูกขุดขุดขุด
คุณไม่ได้สักนิดเดียวเลย
เอาให้ได้
มันไม่ได้
อืม
อืมอืม
อันนี้ใหญ่สุด
นี่ครับ หัวใหญ่ๆ หัวงามครับ ขาว
ขาวๆงามๆเลยหัวใหญ่แห้ง มันสาคู นี่จ้าของก้อน
ๆมาถังมาใส่ถังครับ บัว
นี่ อีกอยู่
เอามา
เอามาทึ่งตื่นเลย
ครับ
โอ้อันนี้คืองาม
เฮ้ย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 
เต็มหูนู่นเลย
เต็มหูเลย
นี่อันนี้งาม
เฮ้ยจ้ะ
อือหือ
ฉันขออีกก่อนนะยะ ฉันขออีกก่อนอย่า
เอา เก็บมาลูก ออกได้บ่ นี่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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เขาคือกับมันนี่เลย เขาคืองัวอุ๊ยหักตัว
บ่เป็นหยังลูก
เก็บเก็บไม่ได้
เก็บมาเก็บมา
แล้วหัวหนึ่ง
อืม
แต่อันนี้หักอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
นี่ แม่ถ้าแม่แม่คือบ่ฮู้ว่าข้างในมีน้ำ เดี๋ยวหนูจะค้นหาเด้อว่าข้างในมีบ่ จะบอกหนู ไม่คิดว่าหนูฉลาดบ่
ฉลาดครับ
เอ๊ะ
เออเปิดหา
เจ็บ แต่บ่เป็นอ่ะ
เหมือนยังครับ
เอ๊ะ มันบ่หมดมันเหลือแค่นี้
เหมือนยังครับ เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
อันนี้หมดแล้วอันนี้ต่อไปอันนี้
ครับ
เอาหมดแล้วอันนี้คือหมด
ไหน
จบนี่
นี่โอ้เยอะแยะแล้วครับ ฝีมือเด็กหน่อย <laughs>
หนูว่าไอ้หยังมันคือ
แม่เราฟัง
มาได้ยังไง
อืม พอได้อยู่
อีกหน่วยหนึ่ง พ่อแม่หนูเจออีกอันหนึ่ง
เอา เอาไว้ลูก
เดี๋ยวค่อยฟังลงใหม่
ปลูกไม้ไว้กินต่อ
เกือบเต็มทั้งสี ขุดแป๊บเดียว
มันมันเอง
บรรยากาศยามเย็น อากาศก็เริ่มเย็นมาแล้วครับผม ไปสายบัดนี้มาพี่ กลับมาลูก มีบ่
มีเด้มีเด้มีเด้
มีอยู่แต่ฟังนี่มัน ดินมันแข็ง
ดินแกน
ตอนนู้นจะเรื่อง แต่เรื่องนี้ไม่บอกแค่
ซับมือแม่ได้นั่น โอ้
หัว
ง่าสร้าง
งาสาง
ระวังมือ
มันไม่ยัง
ดึงเลยลูกเออนั่น เดี๋ยวมือมือมือระวังมือ
เดี๋ยว แล้วก็ตาบอดแล้ว
บริตาบอดได้กูกำลังขุดแหมมันเลย
โน่ หัวยาวครับ เฮ้ย เอาเก็บมาใส่ลูก
ตัวเต็มทั้งสี
<laughs>
มัดนี่เป็นหนึ่งหมื่น
จัก ต้นจักก่อสาม สามสี่ห้าห้าก่อ
พ่อแม่พ่อแม่ มีหนึ่งหมื่น
ต้นนี้เอาไว้ซะ
ตรงไหน โอ้
ต้นนี้เก็บไว้
กิน
เต็มทั้งสีเลยงามๆแฮะ มีแต่หัวใหญ่ๆยะ
เดี๋ยวหัวใหญ่ครับ
หัวใหญ่ๆงาม
ไปไปต้มกันครับพี่น้อง
ไปต้มจ้า ว่าน่าซึ่งมาให้แม่ในเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
กำลังล้างครับผมกำลังล้างมันครับ ต้ม ต้มกินจักน้อยนี่แหละครับผม หัวใหญ่ๆ นี่ครับ สวนครัวของยายปลูกไว้ครับยายเวียงครับ ตะไคร้ นี่ครับผัก
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ มาล่ำบอกซื้อป้าก็มี
บักเขือ นี่ผักขาครับ ดอกไม้ก็มีครับผม ปลูกดอกไม้พืชผักสวนครัวเพื่อนว่า
บรรยากาศบ้านนาไง
บรรยากาศบ้านทงหน้าบ้านเฮาครับ นี่ครับดอกแค่ครับ
ตะวันบ้านนา
หนึ่งใส่ปลา นี่ครับปลาในสาครับหลายครับ บ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บ หลายอยู่ครับปลา ลงจากงานหน้าครับปลาดุกปลาเข็งมีหมดครับ นี่ครับผม
ไหนเต็มสี
ล้างเสร็จแล้วครับ
มีแต่หัวใหญ่ๆเลย
ไปทำการต้มกันครับบาทนี้ ใช้ของยายเวียงยังนั่นบาทนี้
บกเอาบกว่าฝ่า
บักบกบ่ <laughs> บักบกกับมี ผู้ใดอยากก็สั่งยายเวียงได้เด้อครับบักบก
กระปูก็มีเลยกระปู
ปูก็มี
กระปู
ปูก็มีครับ โอ้ ยายเวียงไปขุดมาครับปูโอ้สวยๆแล้วครับ
เออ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  สวรรค์บ้านนา
<laughs>
ต้มหอย
ของกินอยู่ท้องนาบ่อึดครับ
มื้อนี้ต้มหอยตำสมบักหุ่ง
หอยหามามือว่านเนาะ กินกับตำสมบังฮุงครับมื้อนี้ให้หอยเฮาต้มยัง เอามาดูสิ นี่ครับหอยหามือว่านครับ ต้มนี่กับสมบังฮุงครับ
ไปตำสมบักหุ่ง
ทำการพาบักบกครับตอนนี้ <laughs>
เห็นหู
หากินแบบบ้านๆเฮาครับแซ่บครับบักบกครับบ้านเฮา
คุณจะมารักไอ้นี่ไว้ให้เขา
อืม
ไปกินกัน
นี่ครับ ผัก ผักลืมผัว ในบ้านเดินผักลืมผัวครับแต่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังกันเนาะครับเนาะ
ผักเลี้ยงพัวกับผักหลิมปีหลิมปี
ในผักลิ้นปีก็มี
หมอกระดูก
อืม
หนวดปลาดุก
ยาสมบักฮุงยามมื้อแลงครับ
ตำส้มบักฮุงเกี่ยวกับปูหน่อยเนาะ
กับปูหน่อยกับปูอ่อน
เกี่ยวกับปูนี่ ปูตัวหน่อยๆนี่แม่ไปเกี่ยว
อืม กินง่ายๆครับบ้านเฮาครับ แซ่บ นี่ครับผม
ของครัวของครัว
ของครัวทงหน้าครับ กันล่มครับผมล่มหนาวครับ
ของครัวไฮโซ
ของครัวไฮโซ <laughs> รู้ละ
ให้สู้จังไรไว้ล่มให้ยังอยู่ได้
อยู่ท้องนาครับแบบนี้แหละครับผม มาครับกินข้าวน้ำกันครับ บักหอย ส้มตำ
ส้มตำ
นี่ครับผัก
ผักแจวอันนี้หอย
กินข้าวน้ำกันครับพี่น้องโอ้ หนีบหนีบ
มาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันค่ะหนูแดงขออนุญาตกินข้าวกันเนาะค่ะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปให้หนูแดงเลยเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
เสียบๆมากันครับ มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ
ยังไง
หอมมันหอมต้มมันคือต้มอัน
กินดีๆลูก
อันไหนไม่เห็นเลย แม่ดูว่าว่าอันไหนเห็นหนูเด้อ
ฮะ
หนูอยากกินอ่ะ
ครับ
แม่หนูบ่มีสีเด้อ อยากกินน้ำ
นี่จะยอมไม่ตาย
พี่ว่าบ่ยอม
ไข่อีกเลย
เออสุกแล้วจ้าไอ้อุ่ยๆเลย สักครู่เนาะจ้ะ สมสุกเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้า หัวใหญ่ๆเลย มาจ้ามากินสักครู่น้ำกันเด้อพี่น้อง
เขาเขาตามเขาบอกแล้วก็ตามตามตามแล้วก็เขี่ยกัน